YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวเล่น playground นะคะ ที่ร้าน Nics and Restaurant นะคะ ไม่ได้มานานแล้วนะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เป็นร้านอาหารและเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ เด็กๆอยากนั่งตรงไหนคะ ไปเลย
แล้วแต่เลยหนูจะเล่น
โอ้ยังไม่มีใครมาเล่นตรงนี้เลย เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวนั่งตรงนี้เลย
ตอนนั้นแย้มเคยกระโดดลง
ใช่โอ้โห
ลงไปนู่น
ตรงนี้ <laughs> มันหย่อนยานแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ เดินเดินมาตรงไปตรงนู้นนะ เห็นไหม
น้องไปเล่นแล้วนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ให้คิดด้วย แม่ปุยทำไมมันมีป้ายเขียนว่าเสียคะมันเสียอะไร
ตรงไหนอ่ะ เขียนตรงไหนคะว่าเสีย
ข้างบนนี้ตรงนั้นน่ะป้ายสีส้มตรงนั้น
ป้ายอยู่ตรงไหน เออใช่
อ๋อ
<laughs> ตรงนี้ค่ะ
มันก็เล่นได้ปกติแค่ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
เล่นได้ปกติเลย เยี่ยมสามารถกระโดดลงมาได้เลย
เราต้องไปเช็คก่อนว่ามันจะหย่อนแล้วมันจะเจ็บเกินไปหรือเปล่า
กล้าไหม กระโดดจากตรงนู้นลงมาตรงนี้อ่ะ หนูย้ำทดสอบก่อน ย้ำดึงดึงทดสอบก่อน
มันหย่อนเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห ย่อน ได้ แต่ไม่ถึงพื้นนะ ลงเลยยิ้มลงเลย ยิ้มลงเลยยิ้ม เอ้าไม่ลงเหรอ ลงเล็กๆก่อน กระโดดลง นี่ได้
ใจไม่กล้า
หนูยิ้มเอื้อมไม่ถึงเลย กลัวเหรอ อ่ะงั้นก็ไม่ต้องกระโดด
มันอยากทำแต่มันก็
<laughs>
ไม่กล้าขยับออกมาด้วยซ้ำ
จริงๆอ่ะเขาต้องยืนนะ ยืนแล้วก็เดินเดินเออ
ยังก็เคยทำก็ยืนกระโดดเลยอ่ะ
อ่าลงมาเลย อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เอามาลุ้นกันค่ะ โอเค กระโดดลงมาเลย หนึ่ง ได้นับให้ค่ะ สอง สาม <laughs>
ถ้าคุณนับ
อ่าหนึ่ง สอง สาม เป็นยังไง ฮะ สนุก ไปเลย มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปแน่นอนเลย หนูยิ้มมาเร็ว มาเลย ยิ้มมาเลย หนูยิ้มไม่กระโดดเหรอคะ ไม่กล้าใช่ไหม โอเค ได้ โอ้หนูแย้ม ไปต่อ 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 ได้ไหม เย้ หนูยิ้มเก่งไม่มีที่จับเลยนะตรงเนี้ย
ยิ้มลองเล่นสไลด์
ไปเลย หนูแย้ม ได้ไหมโอ้หนูแย้มถือว่ามาไกลนะคะ ทุกคนดูสิ จากตรงนู้นมาตรงนี้เลย หนูยิ้มโบกมือหน่อย หนูยิ้มอยู่ไหนอะเอา อยู่ไปไหนไม่รู้แล้วหนูยิ้ม เอ้าออกมาแล้วเหรอ ลงมาแล้วเหรอแย้ม มาเลยมาเลยมาเลย เก่งเก่งมาก นี่ ถึงไหมถึงไหมหนูแย้มถึงไหม โอ้ โตแล้วสามารถแบบปีนป่ายอันที่แบบใหญ่ๆสูงๆอย่างนี้ได้นะคะได้เหรอได้เหรอแย้ม ได้เหรอ
แม่ปุ๋ยช่วย
โอเคแม่ปุ๋ยช่วยถือนะ ลองก้นลงไปนะ
แม่ปุ๋ยไม่ต้องถือดีกว่า
เอาไม่ต้องถือ ได้ไหม <laughs> ได้ไหมคะได้ไหมเร็วสู้ๆค่ะสู้ๆเร็วเร็ว เย้ อุปสรรคคือการโยก <laughs> หนูยิ้มหนูยิ้มเดินเดินอีกแล้วหนูยิ้ม ไปแล้วหนูแย้มไปละ โอ้หนูแย้มจะปีนขึ้นข้างบนแล้วก็ ไปเหยียบไม้ข้างบนเหรอ ได้เหรอ โอ้สูงมาก สูงมากระวังตกนะสูงกว่าที่เดินเหยียบกระโดดเมื่อกี้อีกนั้นลงยังไงอ่ะเออหนูยิ้มลงตรงนี้แหละ ยิ้มเดินเลยเลยเดินไปข้างหน้าเลยกางมือกางมือกางมือ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละค่อยๆกางมือเลย นั่นไง หนูแย้มบ้าง เดินแบบกางมือค่ะ นั่นไงเดินออกมาเลยอีกรอบนึงเดี๋ยวเขาจะโดดอีกรอบนึงนะคะ
Okay.
เออ หนึ่ง <laughs> สอง สามเอาเลย เร็ว ลงมาแล้วก็โล่งใจเลยนะ
นี่เธอลองดูสิ
หนูยิ้มจะกระโดดตรงนั้นไม่ได้ค่ะถ้าตัวเองกระโดดไม่ไกลอ่ะเดี๋ยวมันจะโดนแท่ง
ไม่กระโดด
ไม้ข้างล่างเนี่ยทิ่มตูดเอานะ
มานั่งเล่น
โอเคนั่งเล่นได้ค่ะ
นั่งเล่นตรงนั้น
ได้อะ ถ้าทำได้รอบนึงอ่ะเราจะมีความกล้ามากขึ้นค่ะเพราะแม่ปุ๋ยดูแล้วไม่เจ็บอยู่แล้วมันเป็นตาข่ายและไม่ตกพื้นด้วย ลงอย่างนี้ก็ได้นะหนูยิ้มใช้เท้าด้านข้างเหมือนหนูแย้มอะค่ะหย่อนลงมาแล้วก็กระโดดลงมาอย่างนี้เลยใช่อย่างนั้นแหละค่ะแล้วก็กระโดดอย่างนี้เลยออกมาข้างนอกนิดนึง ไม่เอาไม่เป็นไร
อยากไต่หรือไม่จับแต่มันก็คือ
<laughs> อยากไต่แต่ก็กลัว
เอาเหมือนมันอยู่ใกล้ๆ
<laughs> อยู่ใกล้ๆโอเคอะจับไหมจับมือ นี่เก่งจังเลย โอ้ยตรงนี้สบายสบายพอมีที่จับลองไต่แบบไม่จับเอาใช่ไหม
ใช่
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวัง ยกแยกมีการยกแยกยกแยกยกแยก
ผมแต่ยังไต่เส้นเดียวด้วยนะไม่ได้ไต่
อุ้ยไต่เส้นเดียวด้วยดูสิ ไต่ไม้ไผ่ตรงนี้
ก็ไม่ได้ยากเลย
เย้ โอ้โห ดึงดึงดึงเลย อุ้ยแทมโพลีนเด็กๆเล่นแทมโพลีนหรือยัง
อ้าวก็กำลังจะมาเล่น
เด็กยิ้มเล่นแทมโพลีนไหม
ขึ้นได้กี่คนอ่ะเนี่ย
ไม่เกินห้าคน
ห้าคน
ไป นี่ ยกว่าสูงสูงกว่านี้สูง สูงกว่าเดิมโอ้หนูแย้มสูงมาก กระโดดได้สูงมาก สูงมาก ดูข้างล่างค่ะข้างล่าง ดูเท้าหนูแย้ม ดูจะถึงพื้นแล้วเนี่ยอุ้ยเห็นเป็นเงาเลยนะอุ้ย ดูเหมือนมีสองคนเลย ดูเหมือนมีสองคนเลย
เย้
นี่ไง
คนอื่นเขาเล่นเงาอยู่
เขาเล่นเงาอยู่
แม่ปุ๋ยลองดูชายดิ
ได้ค่ะ นี่ไงเงาข้างล่างมีสองคน พักดื่มน้ำยัง เนี่ยเป็นน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะโต๊ะอยู่ตรงนู้นนะคะพ่อบอมนั่งรออยู่ตรงนู้นไปเลยยิ้มไปเลยที่นี่นะคะก็จะมีอาหารครบหมดเลยทั้งไทยทั้งฝรั่งนะคะ
ดูนี่ขนมปังกระเทียม
อุ้ย
จานน่ารักมาก
ซอสมันคือซอสอะไร
อืม
มันเป็นซอสตกแต่งเฉยๆหรอก
อร่อยไหมคะพ่อบอม
หอมกระเทียมกับขนมปังนุ่มด้วย
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ ชาไทยอร่อยไหมขอชิมดูก่อน
อะไรดีเลย
อืม
มีอาหารแต่วันเกิด
มีอาหาร มีอาหารของเด็กด้วยนะคะเนี่ยดูสิสปาเกตตี้ พิซซ่าข้าวผัด มีแค่โอ้จับจัดวันเกิดได้ด้วยนะที่นี่นะ ที่นี่ยำวุ้นเส้นอร่อยนะตอนนั้นที่เรามากิน <laughs> ที่ยำวุ้นเส้นอร่อยค่ะ
มีน้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่าไม่มีแต่แม่ปุ๋ยสั่งให้
เออลืมสั่ง
เด็กๆจะเอาอะไรคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
กินส้มด้วย
กินกับส้มค่ะแล้วก็กินกับวิปครีมตรงนี้ อืม
ส้มเนี่ยอะไร
ส้มเปรี้ยวอร่อยมีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ เป็นอย่างนี้ เวลาเรากินเรากิน จริงๆเราใช้ช้อนหั่นแต่เรายิ้มกัดไปเลยกิน อืม โอ้โห กับส้ม งำ